เวลาคนทำงานเขียนรูปพวกนี้ มันจะศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนหายใจอ่ะ เหมือนกินข้าวคือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากจะเขียนนี่แล้วไปหาของกินมันไม่ใช่มันไม่ได้คือมันจะต้องเหมือนกับหายใจ เราก็สนใจศึกษาค้นคว้าไปทุกวัน แล้วสุดท้ายไอ้ความรู้ที่เรามีมันจะ ผนวกกันเป็นก้อน
คุณอลงกรณ์หล่อวัฒนาคือศิลปินนักวาดภาพเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มจิตรกรไทยที่ได้เคยไปสร้างสรรค์ผลงานไว้ที่วัดพุทธปทีปประเทศอังกฤษ จากการได้ไปต่างประเทศในครั้งนั้นทำให้เขาได้มีโอกาสเห็นผลงานของชาวต่างชาติและนั่นยิ่งทำให้เขาเกิดความรู้สึกรักและหวงแหนในศิลปะไทยมากขึ้น
ที่อยู่อังกฤษเนี่ย พี่เหลิมพาไปดู museum เห็นงานแบบพวก masterpiece ของฝรั่งมันทำให้เราแทนที่เราจะชื่นชมเขานะคือเราก็ชื่นชมเขาแต่มันสะท้อนกลับมาทุกครั้งเลยเฮ้ยของเราก็มีดีว่ะ ของเรามีอัตลักษณ์เฉพาะจริงๆของเราคือเรามีดีไม่ใช่ว่าของเขามีดีอย่างเดียวของเราก็มีดี ยิ่งไปญี่ปุ่นยิ่งเห็นชัดเพราะญี่ปุ่นเคยเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติเพราะงั้นสิ่งที่เขาหวงแหนที่สุดคือวัฒนธรรมของเขาซึ่งต่างจากเราเพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลยเราไม่เคยได้ของแหนเพราะงั้นในฐานะที่พี่เป็นคนเขียนภาพมันยิ่งเห็นชัดอ่ะไปอังกฤษก็ดีไปเดนมาร์กก็ดีไปญี่ปุ่นก็ดีมันทำให้เห็นชัดว่าเฮ้ย ประเทศเรามีอัตลักษณ์นะคืองานศิลปะไทยของเรามัน มีความลึกซึ้ง ขณะเดียวกันขณะที่เขียนงานจิตรกรรมไทยเนี่ยเราก็จะต้อง คือมันโดยปริยายเราศึกษาพุทธประวัติไปด้วยยิ่งศึกษามากเข้าไปใหญ่เราก็กลายเป็นคนศึกษาธรรมไปด้วย จิตใจที่เราที่เคยแบบเขาเรียกหยาบกระด้างก็เลยอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆเริ่มปล่อยวางบางเรื่องได้เริ่มเข้าใจว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้ จากการเนี่ยใช้ชีวิตและจากการทำงานศิลปะไปด้วย
เมื่อความสนใจในศิลปะเกิดขึ้นพร้อมกับความใฝ่รู้ในศาสนานั่นจึงเป็นเหตุผลให้เขาเลือกไปศึกษาต่อด้านจิตรกรรมยังประเทศอินเดีย
ที่ไปอินเดียเพราะว่าพี่รู้ว่างานพี่เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ เพราะงั้นเนี่ยรากของธรรมะจริงๆก็ต้องกลับไปที่อินเดียไปแหล่งกำเนิดของพุทธศาสนาและอินเดียเนี่ยมันมีศาสนามากกว่าเป็นร้อยกว่าศาสนา มันก็ทำให้เราเห็น ขณะที่เรียนอยู่มันทำให้เราเห็นตัวตนเรา มันทำให้เราเห็น ก่อนที่เราจะไปเราอยู่กรุงเทพทุกอย่างมันเร็วหมดเลยแต่ที่อินเดียทุกอย่างช้า สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นมันไม่เป็น มันพลิกหมดเลย มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย ที่เราอยู่ ที่กรุงเทพเนี่ย ห้องเราสมมติเราห้องเช่าเล็กๆเนี่ยโอ้โหเราโคตรจะรวยเลยเพราะคนอินเดียจริงๆมันยากจนมากแต่ เขาก็มีความสุขฮะ มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยความสุขจริงๆมันไม่ใช่เกี่ยวกับต้องมีบ้านหลังใหญ่เหมือนที่เรารู้กันต้องมีรถ คนอินเดียอยู่เรียบง่ายแต่ที่สำคัญคือเขามีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณทางศิลปวัฒนธรรมสูง
ทุกวันนี้การทำงานศิลปะจึงไม่ใช่แค่การวาดรูปธรรมดา หากแต่ภาพที่วาดออกมาอย่างสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตัวตนของผู้วาดด้วย
มีรูปที่พี่เขียนที่โบสถ์ ชาวบ้านเลย ไม่ได้เรียนหนังสือ เห็นปุ๊บแล้วอธิบายเป็นครูเป็นแควอธิบายเหมือนเราเป็นคนเขียนรูปเอง นั่นทำให้เราเห็นว่าถ้าเข้าถึงชีวิต เข้าถึงธรรมอ่ะธรรมะคือชีวิต เหมือนที่ท่านพระพุทธทาสพูดถึงว่า หน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะเรามีหน้าที่อะไรเราให้ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ถึงที่สุดแล้วเราจะเข้าถึงธรรมชาติของเหตุปัจจัยตรงนั้นเช่นเราเป็นชาวนาเราเข้าใจดินเราเข้าใจข้าวเช่นเดียวกันคนเขียนรูปเข้าใจการเขียนรูปสุดท้ายแล้วมันจะเข้าถึงธรรมชาติของตัวตนของตัวเองมันเข้าถึงแล้วตัวนี้เป็นแกนหลัก พอถึงที่สุดแล้วมันจะเข้าใจทั้งหมด
และนั่นนะครับก็คือบทสรุปของรายการพื้นที่ชีวิตในชุดจากเจ้าพระยาถึงอิรวดี สัปดาห์หน้าครับมาพบกับการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะพาคุณออกไปเสาะแสวงหาความจริงและข้อคิดในชีวิตครับกับรายการพื้นที่ชีวิตวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เมื่อวรรณสิงห์ออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้เดินทางคนเดียว นุ่นศิรพันธ์จะเดินทางไปด้วยกัน คนหนึ่งเปี่ยมไปด้วยเหตุผล คนหนึ่งเปี่ยมไปด้วยศรัทธา จากรถไฟขบวนธนบุรีน้ำตก ต่อไปยังสังขละบุรี ติดตามการแลกเปลี่ยนมุมมองและสิ่งที่ได้จากการเดินทางในครั้งนี้ ในสิงห์พบนุ่นศรัทธาพบเหตุผลตอนที่1ในวันพฤหัสบดีหน้ารายการพื้นที่ชีวิตขอเชิญคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ คุณคิดว่าอันตรายของบริโภคนิยมคืออะไร ความคิดเห็นที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับหนังสือทวิตธรรมนำทวิตเตอร์โดยท่านววชิระเมธี ซึ่งรวบรวมข้อคิดคำคมของท่านที่เผยแพร่ในทวิตเตอร์จำนวน10 รางวัล ส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ที่รายการพื้นที่ชีวิต live@thaipbs.or.th ตู้ปน25 ปนฝ.ลาดพร้าว กรุงเทพ 10310